หัวหน้ารีวิวอีกแล้วครับ วันนี้มากับ โตโยต้า ยาริส คันนี้เลย เครื่องยนต์ 1.2 ประหยัดน้ำมันมากนะ มาพร้อมกับกระจังหน้าเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้า Daylight LED นะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กอัลลอยแบบนี้เลย เป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีของ Toyota นะครับ และภายในนะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ปุ่มสตาร์ทเกียร์ออโต้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ และก็ได้แอร์แบ็กไปทั้งหมด 7 ลูกทั้งคันเลยนะครับ และด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างนะลูกค้านะครับ ห้องผู้โดยสารกว้างมากนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับพรมดักฝุ่นใส่มาให้เรียบร้อยนะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำทั้งคันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมสามารถโทรมาได้ที่ 096 425 0980 หรือแอดไลน์ด้านล่างได้เลยครับ